เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นฉลองรัก สาม เดือนยิวฉัตรมงคลมีช็อตจูบแก้มหวานๆให้ดูด้วย หวานยิ่งกว่าโรงงานน้ำตาลเสียอีกสำหรับคู่รักคู่เลิฟ เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และยิวฉัตรมงคล ขวัญใจแฟนคลับแฟนเพลงทั่วทั้งโลกโซเชียล แถมล่าสุดเนื่องในโอกาสวันครบรอบ สาม เดือน ที่ทั้งคู่เลื่อนจากสถานะจากคนรู้จักให้กลายมาเป็นคนรู้ใจ บนอินสตาแกรม แอท เจนนี่ อันเดอร์สกอร์ สุวรรณเกตของนักร้องสาวก็ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายอวดโมเมนต์โรแมนติกในตอนที่ยิวฉัตรมงคลบรรจงจูบริมฝีปากไปที่แก้มอย่างทะนุถนอม พร้อมกับแนบแคปชั่นภาษาอังกฤษและสัญลักษณ์อีโมจิรูปหัวใจสีขาวดวงโตๆส่งตรงไปให้กับหนุ่มยิว three months at มุชินยิว ขณะเดียวกันบนอินสตาแกรมสตอรี่ของฝ่ายชายก็ดูจะหวานจัดหนักไม่น้อยหน้า เมื่อเจ้าตัวได้นำเอาคลิปวินาทีที่มอบของขวัญแทนใจ ซึ่งเป็นตุ๊กตาหมูสีชมพูตัวน้อยให้กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาโพสต์แบ่งปันให้แฟนๆได้ชมกัน แถมในตอนท้ายของคลิป ทางด้านของนักร้องสาวก็เก็บอาการเขินเอาไว้ไม่อยู่ ก็ยังมอบจุ๊บฟอดใหญ่แทนคำขอบคุณให้กับหวานใจ ในวันครบรอบอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับคู่หวานเจนนี่ยิว ทั้งเขินทั้งฟินกันน่าดูเลยทีเดียวอีอีขอขอบคุณภาพเจนนี่รัชนก ยิวฉัตรมงคล ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ